สวัสดีครับ ผมช่างเอกนะครับ จากอู่ Aek Engineer Tuner นะครับ คลิปนี้เรามารีวิวงานติดตั้งแก๊สนะครับ คันนี้นะฮะเป็น Toyota Vellfire นะครับ ตัวนี้คือรุ่น สามสิบ Hybrid นะครับ สามสิบ Hybrid ติดตั้งแก๊ส LPG นะครับ ตอนนี้นะครับรถ Hybrid ยังติดตั้งแก๊สได้ปกตินะครับ ยังจดลงเล่มได้ยังทำทุกอย่างได้ถูกต้องเหมือนเดิมนะครับ บางทีเข้าใจว่าเป็น Hybrid แล้วลงเล่มไม่ได้เนี่ยยังไม่จริงนะครับ ยังไม่มีกฎหมายข้อไหนออกมาห้าม ยังติดได้เหมือนเดิมนะครับ คันนี้ก็ติดเหมือนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือห้องเครื่องหลังจากติดแก๊ส ซึ่งจริงๆมันมองไม่เห็นอะไรเลยเห็นไหม ไม่เห็นเลย ไม่มีอุปกรณ์อะไรให้เราดูเลยนะครับ ห้องเครื่องมันแน่นเห็นไหม นะครับ ทีนี้ อธิบายเป็นสเปคแล้วกันนะครับ คันนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ของ เอ ซี Auto Gas นะครับ รุ่น Stage โฟร์ Q-Next Plus นะครับ ซึ่งก็มีฟังก์ชันที่รองรับกับรถ Hybrid นะครับ เพราะรถ Hybrid เนี่ยเขาจะมีเครื่องยนต์เนี่ยจะติดติดดับดับตลอดเวลาที่เราใช้งานนะครับ ของ เอ ซี เนี่ยเขามีฟังก์ชันสำหรับรถ Hybrid คือจะไม่มีเสียงวาล์วแก๊ส เพราะปกติเนี่ยเวลาเครื่องยนต์มันดับวาล์วแก๊สมันจะตัด เครื่องยนต์มันติดวาล์วแก๊สมันจะเปิดมันจะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กน่ารำคาญมาก เอ ซี เขาเลยแก้ไขฟังก์ชันหน่วงเวลามาให้ทำให้มันไม่ดังตลอดเวลา เราใช้งานได้ราบรื่นเหมือนเดิมนะครับ เป็นกล่อง Stage โฟร์ Q-Next Plus ตัวหม้อต้ม ติดไว้ตรงนี้ นะครับ ก็จะเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ หม้อต้มเนี่ยตัวนี้เป็น เอ ซี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ติดตั้งไว้ตรงนี้ตำแหน่งมันก็กำลังดีนะครับ เป็นรองรับเครื่อง สองจุดห้า บล็อกนี้ได้สบายนะครับ และอีกอย่างข้อได้เปรียบของเครื่องยนต์ตัว สองจุดห้า ตัวเนี้ยนะครับ มันเป็นระบบวาล์วไฮดรอลิก ไม่ต้องตั้งวาล์วใช้อย่างเดียวใช้ยาวๆนะครับ ทนนะครับผม ส่วนหัวฉีดมันมองไม่เห็นเนาะ มันเป็นหัวฉีดฮาน่าเดียว จะติดตั้งอยู่ข้างหลังเครื่องนะครับ ไม่ต้องถ่ายแล้วกันเนาะ เอาแค่เห็นแค่หม้อต้มอะนะ แต่เรามองไปซอกเนี่ยจะเห็นหม้อต้มอยู่ นะครับ กรองแก๊ส ก็จะติดไว้ข้างล่าง อ่า จะมองเห็นอยู่กรองแก๊ส นี่กรองแก๊สอยู่ตรงนี้ ก็เปลี่ยนได้ไม่ยาก ล้วงมือเข้าไปเปลี่ยนได้ นะครับ ที่เหลือมองไม่เห็นละ ไปดูข้างหลังกันดีกว่า นะครับ ถังแก๊สนะครับที่ใส่ใน Vellfire สามสิบ หน้าผาดสามสิบ เนี่ย ใส่ได้ถึง สี่สิบเก้า ลิตรนะครับ ก็จะอยู่ ค่อนข้างจะฟิตหน่อยนะ สี่สิบเก้า ปกติผมใช้ สี่สิบสอง แต่คันนี้เขาเน้นเลย ขอเป็น สี่สิบเก้า ให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย ใส่เพิ่มได้อีกประมาณ ห้า ลิตรนะครับ เปิดสองข้างก็ยังใช้งานใส่ของได้อยู่ มีของร่วงลงไปนะครับ ก็มีกินถังกินพื้นที่ไปหน่อยหนึ่งแทนยางอะไหล่ ก็ต้องปลดยางอะไหล่ออก ส่วนพื้นที่ด้านบนก็เหมือนเดิมนะครับ หัวเติมแก๊สก็จะอยู่ตรงนี้ ต้องเจาะเจาะช่องนิดนึง ก็เติมง่ายนะครับ เติมไม่ยาก แล้วก็คันนี้นะครับ ติดแก๊สเสร็จเขาขอไปลองขับกันปรากฏว่าเจอปัญหาโช้คอัพเริ่มย้วย จัดไปครับ Profender นี่เปลี่ยนโช้คนะครับโช้ค Profender พร้อมสปริง มีเสียงเบ้าโช้คก็เคลียร์เบ้าโช้คไปด้วยเลยนะครับคันนี้ไม่ได้ทำแค่ติดแก๊สนะทำช่วงล่างด้วย เปลี่ยนโช้คเช็คช่วงล่างไปข้างหน้าก็จะเป็นโช้คอัพ Profender นะครับนี่นะครับ นอกจากโช้คแล้วทำอะไรอีกนะครับ เราได้จัดการรถ Hybrid นะครับ มีอายุขึ้นมาประมาณเนี่ยประมาณเกือบเกือบสิบปีนะก็จะมีการถอดชุดพวกเนี้ยออกมาทำความสะอาดเกี่ยวกับพวกพัดลมระบายอากาศของระบบ Hybrid พวกนี้มันจะมีช่องอยู่ใต้เบาะนะครับ ก็ต้องถอดมาเคลียร์ทำความสะอาด blower ทำความสะอาดช่องกรองเกี่ยวกับระบบ Hybrid เคลียร์ไปด้วยเหมือนกัน และคันนี้เจอน้ำรั่วหน่อยนึงด้วย ก็เลยเปลี่ยนยางซันรูฟมูนรูฟข้างบนหลังคา นี่ เปลี่ยนไปแล้วนะครับยางซันรูฟมูนรูฟหน้าหลังนะครับ ได้รถมา เจอว่ามีน้ำรั่วอยู่ขอบๆ แล้วก็ไปนองอยู่ด้านหลัง เพราะว่าตอนที่เจอฝนตกหนักมาก ๆ เนี่ยนะครับ มันมันรั่วลงมา ไม่รู้ท่าไหนนะในเนี้ยมีน้ำอยู่ลูกค้าก็เลยอยากจะ test แล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปเคลียร์พวกยางขอบต่างๆนะครับ อันนี้เราใช้อะไหล่แท้เบิกศูนย์ทั้งหมดนะครับอะไหล่ตรงรุ่นนะครับ นี่คือของที่เปลี่ยนออกไปโช้คอัพสปริงพวกเบ้าต่างๆ อะไรพวกเนี้ยมาให้ลูกค้ากลับไปด้วยนะครับ นอกจากติดแก๊สแล้วเรายังมีบริการอื่นๆ อีกเยอะเลยสำหรับรถ Alphard Vellfire มารถ Alphard เยอะไหมนี่ Alphard ตรงนั้นก็ Alphard นะ ข้างในข้างใน Alphard Vellfire นะครับ เรามีบริการ Alphard Vellfire ค่อนข้างจะครบ และยังมีอีก สอง อู่ก็จะมี Alphard Vellfire อีกเพียบเลยนะครับ ที่นี่ค่อนข้างจะเฉพาะด้านนะครับสำหรับ Alphard Vellfire แล้วก็งานติดตั้งแก๊สรถรุ่นอื่น ๆ ก็ยินดีนะครับ เราไม่ได้ทำแค่ Alphard Vellfire นะรุ่นอื่นเราก็ทำนะครับ เราทำได้เกือบทุกยี่ห้อนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ